เอาเดี๋ยวตักบาตรเลยครับเดี๋ยวครับใจเย็นเดี๋ยวพ่อใหญ่
บ่มีผู้ถือสวัสดีพี่น้อง
เดี๋ยวพ่อใหญ่จะ
มื้อนี้ก็เจอกับบ่าวลองอยู่เนาะพี่น้องเนาะสุผู้สู่คนสุหม่องสู่แจมื้อนี้
ลุกไอ้ ตักบาตรนี่ไอ้ ปัจจัยนี่ลุกได้เลยเด้อลุกได้เลย
เป็นมื้อ
เอาลุกมาก่อนครับองค์แรกเอาถ่ายรูปให้
ตักบาตรถนนสายวัฒนธรรมเนาะพี่น้องเนาะ
ท่านสอบต ท่านถ่ายรูปให้ท่านนายกน้ำเนี่ยนะ
เนี่ยของ กะ
ตักบาตรองค์แรกเลย
ร่วมกันก็คือตักบาตร
ก็ให้พี่น้องให้ท่านนายกท่าน
ปีใหม่นำเนาะพี่น้องถนนวัฒนธรรมก็ตักบาตรปีใหม่นำเนาะพี่น้อง
พี่น้องครับตักบาตรครับ
ปีละครั้งเนาะพี่น้องเนาะ
เตรียมถุงเตรียมไดน้ำเตรียมถุงเตรียมถุงเพราะว่ามันแป๊บเดียวก็เต็มแล้วนะครับ เอาสุไปไอ้ตักบาตรซะก่อนนี่ตัวนี้ปัจจัยครับจากเพื่อนไอ้พี่น้องถ้าผู้ใดที่เตรียมปัจจัยไว้นำก็ไอ้บาทไอ้ยามพระคุณเจ้าก็มีครับนี่ถ้าเขาจากไอ้ปัจจัยไอ้ลงยามเลย ครับ เอาสุไปเรื่อยๆเอาไปเรื่อยๆรอแป๊บหนึ่งเด้อท่านครับท่านพระอธิการเลยรอแป๊บนึง ใจเย็นครับใจเย็น ก็ให้พ่อใหญ่เลี้ยงไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆครับไปเรื่อยๆไปพ่อใหญ่ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆเลย
เนาะพี่น้อง บ้านเฮา ชาวบ้านเทพาของเฮาก็มาร่วมกันเนาะตักบาตรข้าวสารอาหารแห้งคือถนนวัฒนธรรมเนาะพี่น้องเนาะ
ยางเลยยาง ยางเลยครับยางเลย ยางเลยเรื่อยๆบ่ต้องรอพ่อใหญ่บ่ต้องรอไปเรื่อยๆเลย เอาครับ เดี๋ยวครับ อาจารย์เย็นๆครับนี่เดี๋ยวพอดีท่านนายกแล้วครับจะเชิญท่านนายกว่าพบปะกับพี่น้องครับเปิดต้นปีใหม่พี่น้องบ้านเทพานะครับ เรียนเชิญท่านนายกสมพงษ์จันนันท์ ครับนายกองค์การบริหารส่วนตำบลม่วง30ครับพบปะกับพี่น้องบ้านเทพาครับเรียนเชิญครับ
ครับต้องขอบคุณท่านกำนันครับครับกราบนมัสการนะครับพระ อธิการเชษฐ์มงคลนะครับจะสู่ทะโลนะครับเจ้าอาวาสวัด บ้านเทพานะครับ พระเถระอุเถระทุกรูปนะครับ ที่เคารพอย่างสูงนะครับกับเพื่อนท่านกำนันนะครับจำนงสายสันนะครับท่าน คณะกรรมการหมู่บ้านนะครับ ทุกท่านท่านสบตสุพิษสายสันนะครับท่านเลขาอ้อยนะครับ อยู่ไกลหรือมั่งเนาะเลขาอ้อยอยู่ไกลก็จะได้ยินนะครับ ครับ กับเลี่ยนนะครับท่าน พ่อใหญ่นะครับที่เคารพนะครับอยู่ใกล้นี่ก็จะมีคุณตาจันนะครับ จันกองเงินนะครับ คุณตาสลิดสายสั่นนะครับ ที่ผมเคารพนับถืออยู่ดีนะครับอยู่ใกล้รวมทั้งพ่อใหญ่แม่ใหญ่ ที่ เคารพนับถือชาวบ้านเทพานะครับ พี่น้องชาวบ้านเทพาทุกท่าน พี่น้องหมู่บ้านใกล้เคียงนะครับบ่ว่าจะเป็นบ้านเล่าเขานะครับ ที่มาทำบุญตักบาตรปีใหม่ในมือนี้นะครับ ปีใหม่ปีนี้ก็ถือว่าเป็นมือแรกนะครับ ของปี เพราะว่าปีงูเล็กนะครับเนาะปีมาเสงนะครับ เข้าในส่งท้ายปีเก่าก็คือปีมะโรงนะครับ เป็นมื้อวานนี่วันที่31หลายๆท่านก็คือที่เข้าดาวกันเนาะครับเนาะมีความสุขมื้อนี้ก็มาร่วมกันทำบุญนะครับ เบื้องแล้วพูดครับถนนเส้นนี้เป็นถนนสายวัฒนธรรมของพี่น้องบ้านเทพานะครับ ตอนนี้ผมเบิ่งสุดลูกหูลูกตานะครับ พี่น้องเขามาโฮมกันอยู่ถนนเส้นนี้นะครับ เป็นถือว่าเป็นถนนสายวัฒนธรรมนะครับ จากการพูดคุยของท่านสุพิษและก็เลขาอ้อยนะครับ ถนนเส้นนี้เพิ่นก็อยากผลักดันนะครับให้เป็นถนนลาดยางอยู่ครับเดี๋ยวผมนะครับในนามเป็นผู้บริหารท้องถิ่นนะครับ ก่อนที่เบิดวาระครับก็ได้คุยกับท่านเลขาอ้อยครับได้คุยกับท่านกำนันนะครับว่า ถนนเส้นนี้เฮาก็ได้ก่อสร้างมาหลายปีแล้วล่ะนะครับผมก็มีโอกาสนะครับการที่เบิ่งงบประมาณนะครับ
นี่เขานี่ก็ได้นี่
มาเฮ็ดมาสร้างนะครับในถนนที่พี่น้องเฮานะครับได้ร่วมมาทำบุญในมื้อนี้นะครับในโอกาสนะครับปีใหม่นะครับปีนี้นะครับ2568นะครับ
เขานั่นละเขานั่นเลย
เห็นพี่น้องมาหลายๆนี่ครับผมก็ดีใจนะครับผมก็มาร่วมทุกๆปีนะครับโอ้ยเอาล่ะครับ ทุกๆปีนะครับ
<laughs>
มาร่วมว่าจะเป็นงานประเพณีสงกรานต์นะครับท่าน กำนันพาพี่น้องเฮาพาพี่น้องชาวบ้านเทพาเฮาร่วมมาทำบุญนะครับเห็นแล้วก็มีความสุขนะครับตัวผมเองก็มีความสุขกับพี่น้องบ้านเทพาปีนี้เป็นอีกปีหนึ่งครับปี ใหม่ถือโอกาสปีใหม่เนาะที่เฮามาร่วมกันทำบุญนะครับถนนสายวัฒนธรรม ใส่บาตรนะครับเพื่อให้เป็นสิริมงคลกับครอบครัวเฮานะครับว่าจะเป็นผู้มาเดินมาจากทางไกลเนาะมาจากกรุงเทพนะครับมาจากกรุงเทพครับคิดว่ามื้อนี้
โอ้ ถ่ายวิดีโออ่ะ กดและบ่นี่กดยัง
ก็คงจะเป็นมื้อหยุดมื้อสุดท้ายนะครับเพราะอาจจะได้เดินทางกลับนะครับกลับไป ดำเนินธุรกิจนะครับดำเนินกิจการการงานที่เฮาดำเนินการอยู่เนาะครับก็ขอนะครับ ขออนุญาตนะครับปีใหม่นะครับปีใหม่ปีนี้นะครับ ในฐานะที่ผมกับเป็นลูกเป็นหลานนะครับคุณแม่สวัสดีครับคุณตามาอยู่แม่ คุณตาเขามาบ่คุณตาพันมาอยู่ โอ้ครับครับ ครับลูกก็ ขออนุญาตนะครับเนาะขออนุญาตครับอ้างอิงเอานะครับสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับในปีส่งท้ายปีเก่านะครับครับคุณแม่ครับทุกท่านนะครับส่งท้ายปีเก่า2567นะครับต้อนรับเอาโชคเอาชัยปี2568นะครับที่จะเป็นมือแรกนะครับเป็นมือแรกของปีใหม่นะครับผมก็ ขออนุญาตนะครับอ้างอิงเอาคุณพระศรีรัตนตรัยครับผมแล้วก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เฮาเคารพนับถือนะครับบ่ว่าจะเป็นหลวงพ่อปู่แม่ย่านะครับพ่อปู่แม่ย่าประจำบ้าน เทพาเฮานะครับแล้วก็ศาลหลักเมืองของเฮาเองนะครับที่ได้ร่วมกัน ได้เคารพนับถือนะครับขอให้ดลบันดาลนะครับให้พี่น้อง พ่อใหญ่แม่ใหญ่ชาวเทพาครับทุกท่านนะครับที่อยู่บ้านที่บ่ได้มาร่วมใส่บาตรในมื้อนี้ก็ครับก็ขอให้ มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงนะครับคิดสิ่งใดขอให้สมความมาตรปรารถนานะครับอยู่เป็นโฮมโพโฮมไส้
อ่ะ เรียบ เรียบร้อยเรียบร้อย
ให้ลูกให้หลานนะครับได้เคารพนะครับได้กราบได้ไหว้นะครับไปตลอดนะครับแล้วก็ผู้ที่เดินทางนะครับ ไปทำการทำงานนะครับก็ขอให้เดินทางกลับโดยสวัสดิภาพนะครับก็ขอให้ทุกท่านมีความสุขตลอดปีตลอดไปครับขอกราบสวัสดีครับ
ผู้ใดล่ะจำได้บ่พ่อใหญ่เลี้ยง จำลูกหลานบ่ได้ดอกพ่อใหญ่เลี้ยง <laughs> ลุกยื้อเอาลุกยื้อเอา ลุกโลดลุกโลด ลุกเอิ้นลุกลุกลุก <laughs>
ก็ยืนหรือนั่งก็ได้ค่ะ
เอาแล้วแต่ถนัดเด้อเอาบ่เป็นหยังบ่เป็นหยัง เออ ผู้ลางคนก็ปวดแข้งปวดขาก็ยืนเอา
ก็ปวดแข้งปวดขาแล้วล่ะมัน
เนี่ย <laughs> เนาะพี่น้องเนาะ บุญใหญ่บุญใหญ่ บุญ ถนนสายวัฒนธรรมกับปีใหม่พร้อมกัน ให้ร่ำให้รวยเด้อทุกปีทุกปีบ่แม่นปีนี้ปีเดียว <laughs> ให้ร่ำให้รวยทุกปี รวยทุกปี
เก่งมากว่ะ เข้าบ้านโลดลูกเข้าบ้านโลด เออมันเป็นแบบนี้ อย่างหลายเป็นบาทที่ร่วม
พี่น้อง <laughs> พี่น้องโอ้พี่น้อง เฮามา ทำบุญทำศีลนี่หลายแห่ง ตลอดสายถนนสายวัฒนธรรมสายนี่เนาะ
เอ้ยย่างเข้าบ้านได้ก็ได้ดอกลูกเอ้ยบ่มีปัญหา นี่นอกคุยให้ครับเด้อ ย่างก็ได้ลูกย่าง